สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็มาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับผมเริ่มตั้งแต่การคาร์ดิโอก่อนนะครับคาร์ดิโอถือว่าดีอย่างไรก็ทำให้หัวใจเราแข็งแรง หัวใจเราทำงานได้ปกติยิ่งขึ้นนะครับ คาร์ดิโอเราจะไม่เอามือจับตรงนี้นะ เพราะว่าถ้าเรามือจับแรงต้านของขามันจะน้อยลง นะครับมันจะได้แบบว่า burn ไขมันดีที่สุด ใช้กล้ามเนื้อส่วนขามากที่สุดนะครับ คือช่วงนี้ผมออกกำลังกายผมก็ต้องเว้นกล้ามเนื้อส่วนแขนก่อนเพราะว่าเป็นแผลนะครับ เป็นแผลที่เกิดจาก กิ่งไม้บาดเอานะครับ ออกกำลังกาย ได้ก็คือส่วนขานะครับ ส่วนแขนคือเว้นก่อน ใครเข้ามารับชม คลิปนี้แล้วก็กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้หน่อยนะทุกคน มีเวลาว่างก็มาลงคลิปให้ได้รับชมกันนะครับ บางคนก็ไม่ค่อยอยากจะคาร์ดิโอนะครับ แต่คาร์ดิโอมันก็มีข้อดีนะ ทำให้เราแบ่งลมหายใจเราดีขึ้น เวลาเราเล่นเวทเทรนนิ่งมันจะทำให้เราไม่ ไม่เป็นลม ไม่เป็นลมนั่นเอง ให้หัวใจเราแข็งแรงยิ่งขึ้น คาร์ดิโอก็ อยู่ประมาณสามสิบนาทีนะ สามสิบนาทีเบาๆ หรือจะเล่นไปหนึ่งชั่วโมงก็ไม่ผิดแต่ว่า เราต้องเล่นแบบเบาๆไม่เล่นหนัก เพราะว่าถ้าเราเล่นหนักแล้วมันจะทำให้ เสียไนโตรเจนนะ คือการออกกำลังกายของ โค้ชแบงค์อ่ะ จะไม่เหมือนคนอื่น ตามสไตล์ของโค้ชแบงค์เลยนะ เดี๋ยวก็ไปชมคลิปต่อไปแล้วกันคลิปที่ว่าเล่นกล้ามเนื้อส่วนขาว่าโค้ชเนี่ยเล่นยังไง ประมาณนี้ รอให้แขนกลับมาปกติเหมือนเดิมแล้วก็จะมาเล่นกล้ามเนื้อส่วนปีก กับกล้ามเนื้อส่วนอก กล้ามเนื้อส่วนอกก็เล่นได้แต่เล่นเบาๆไม่เล่นหนัก อกบนก็คือต้องเว้นก่อน เล่นได้ก็คืออกกลาง เพราะมันจะไม่ได้ใช้แขนเยอะ ประมาณนี้ โอเคครับ ไปชมคลิปต่อไปเพื่อนๆทุกคน